พระขุนแผนบ้านกร่าง พิมพ์สิบเอกที่วันนี้อยากชวนดูอยากชวนพิจารณา สำหรับพระขุนแผนบ้านกร่างที่พูดกันที่เขียนกันมาบอกเล่ากันมาก่อนหน้านี้ครับตามประวัติเนี่ยพูดว่าสร้างยามศึกยามสงครามเพราะฉะนั้นเรื่องของความปราณีตก็อาจจะหย่อนไปนิดนึงเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณาคือการส่องขยายเม็ดกรวดเม็ดแร่ในพระเนื้อดินแบบนี้ สำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่มีเม็ดกรวดอยู่ที่เนื้อดินเยอะมาก สำหรับผมเองมองว่าพระแบบนี้เป็นพระที่มีเสน่ห์ด้วยการที่เราหยิบส่องหยิบขยาย เราจะมีเรื่องของเม็ดกรวดต่างๆที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ การที่เราเห็นลักษณะของการหดตัว ของเนื้อดินที่จะยุบย่น ที่จะเหมือนกับว่าเราจะเห็นเม็ดกรวดเนี่ยลอยขึ้นมาจากผิวแต่ในมุมของผมผมมองว่าเป็นเพราะเนื้อดินเขาหดตัว เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นเม็ดกรวดเหมือนกับว่าลอยขึ้นหรือว่าลักษณะเหมือนกับว่าผุดขึ้นมาจากเนื้อดินอีกทีหนึ่ง สำหรับ พระองค์นี้ถ้าดูเบื้องต้นเหมือนเป็นพระที่ดูเป็นพระแช่น้ำดูเป็นเหมือนกับว่าพระเนื้อรุ่ยๆเหมือนกับว่ามีการหลุดล่อนออกไปที่ผิวเยอะๆแบบนี้ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมได้ทดสอบเอาไปขีด ขวดแก้วอะครับทดลองกรีดดูก็ปรากฏว่าขวดเป็นรอยโดยที่เนื้อพระไม่หลุดไม่ลุ่ยเม็ดกรวดไม่ได้หลุดออกมา แต่เมื่อผมเข้ากล้องกำลังขยายสูงแบบนี้สิ่งที่ผมเห็นคือ ที่เม็ดกรวดเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆเป็นมนๆอยู่ที่สันของ ก้อนกรวดตรงนั้นเห็นไหมครับพอเราขยายเข้าไปเนี่ยหรือถ้าเราได้สัมผัสเราจะรู้สึกว่ามันจะมีแต่ความลื่นมันมีแต่ความโค้งมนอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นก้อนอิฐเป็นเศษอิฐเศษหินเศษก้อนกรวดที่เพิ่งหลุดเพิ่งแตกออกมาอะไรแบบนั้น พอเราขยายดูเห็นไหมครับ เหมือนกับว่าเราไปหยิบไปดูก้อนหินก้อนลูกรังก้อนใหญ่ๆอะไรแบบนั้นเราหยิบมาดูอะไรประมาณแบบนั้นเลยครับ สำหรับผมเองเป็นคนที่ชื่นชอบเป็นคนที่บูชาพระขุนแผนทั้งขุนแผนเคลือบทั้งขุนแผนเนื้อดินแบบนี้ คือองค์นี้เป็นองค์ที่มีเสน่ห์ในมุมมองของผมคือดูได้ไม่เบื่อด้วยเหตุผลคือเราหยิบพระขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดให้ส่องมันมีจุดให้พิจารณาเยอะมากๆเนี่ยครับสำหรับคนชอบคนศรัทธาผมมองว่าวันนี้เราเข้ากล้องกำลังขยายสูงแบบนี้เราเอามาดูเราเอามาเปรียบเทียบครับการเห็นลักษณะของผิวที่มันเหมือนกับว่าเราเห็นการหลุดล่อนหลุดลุ่ยที่เนื้อพระอะไรแบบนี้เราจะเห็นก้อนกรวดที่ดูโค้งมนที่ผมอยากชวนให้ท่านไปดูอยากชวนให้ท่านไปขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ผมมองว่ามันคือเสน่ห์ สำหรับ ใครที่เป็นคนที่เน้นเรื่องพิมพ์ทรงอะไรแบบนั้นก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่คนชอบเลยในส่วนของผมผมก็มองเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระมองเรื่องความเก่าหาจุดสังเกตมาพูดคุยกันสำหรับคนที่มองว่าตำหนิจุดตายมันไม่เพียงพอ คือการพูดอะไรวันนี้ผมมองว่ามันก็เหมือนนักการเมืองล่ะครับพูดอะไรออกไปคำพูดเหล่านั้นมันจะยังคงอยู่มันเป็น digital footprint ครับ พูดเรื่องชี้ตำหนิจุดตายอะไรแบบนั้นวันนี้คนไม่ค่อยเชื่อแล้วครับหลายๆอาจารย์หลายๆคนที่ ชี้ตำหนิเก่าก่อนเดี๋ยวนี้ก็ต้องมากลับคำมาหาคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่ท่านแล้วครับว่า ท่านเชื่ออะไรท่านมองหาความสมเหตุสมผลท่านมองหาความเก่าท่านมองหาธรรมชาติที่ผิวพระมองหาการเปลี่ยนแปลงหรือท่านยังเน้นกับตำหนิจุดตาย ผมเองพยายามชวนให้ท่านขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลาหยิบก้อนหินก้อนลูกรังหยิบอะไรที่มันเก่าๆเอามาขยายดูมาดูธรรมชาติของเขาแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกับพระที่เราสะสม สำหรับการที่เรามีเหตุผลให้กับตัวเองอะครับเวลาที่เราแขวนบูชาเวลาที่ใครมาทักเรา เอ๊ะน้องไม่ดีนะเอ๊ะน้องเอาอะไรมาแขวน เอ๊ะน้องอันนี้เขาไม่เล่นกันนะอะไรแบบนี้ถ้าท่านมีเหตุผล ที่เพียงพอที่ทำให้ท่านมั่นใจ ท่านก็จะแขวนพระด้วยความสบายใจส่วนที่เหลือก็ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระ แล้วก็สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อเราอาราธนาบูชาพระที่เรามั่นอกมั่นใจผมเชื่อมั่นว่าการที่ทุกคนมีเหตุผล มีความศรัทธาเป็นตัวตั้ง ท่านจะแขวนพระอย่างสบายใจที่เหลือก็แค่ให้ท่านได้เห็นหรือสัมผัสถึงพุทธคุณที่จะเกิดขึ้น วันนี้ก็ฝากแง่คิดฝากมุมมองสำหรับการสะสมในยุค ห้าจี ที่เราทำได้มากกว่าแต่ก่อน